เป็นคนอย่างนี้พี่สมชายไม่เคยจำกันได้เลย
เฮ้ยพี่ดีโน่เมื่อกี้ผมซื้อข้าวกับใครนะ
เอ้าประธานโดนัทสวัสดีครับ
พี่ซันโนะ
ได้ไม่ดีหมอนะหมอสอบ
คนละโรงเรียน
ได้เหรอ
โดดเรียนโดดเรียนโดดเรียน
เฮ้ยเอลิโน่
เดี๋ยวจะหนีไปอยู่อากีฬา
พ่ออยู่โรงเรียน
อะไรนะ
ทำไมอ่ะไม่อยู่กับผมอ่ะ
ใช่เหรอได้ยินเหรอ
โดดเรียน
มันฉีดยาได้ไหมอ่ะ
ได้ค่ะได้
โหลครับมารวมตรงนี้เลยจะได้พูดทีเดียว
อะไรนะ
ว่าและสภาพ
ควรจะอยู่ด้วยเหรอ
พ่อชัวร์เสื้อข้างในก็ไม่ถอด
ยัดวินยัดวินมาเลย
ได้ค่ะพี่ลินได้ค่ะไม่เป็นไรครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
เรื่องแรกผมจะถามกันครับ ตอนนี้ชุดโรงเรียนหรือว่าชุดนักเรียนอะไรเงี้ย พวกคอเต่าด้านในหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ โอเคกันหมดไหมหรือว่าอยากให้ปรับเปลี่ยนอะไร หรือว่าอะไรยังไงเสนอได้เลย
เปลี่ยนคอเต่าเป็นสีดำจะดีกว่าไหมฮะ
อะไรนะครับ
มันเหมือนชุดนอนไปนะ
เปลี่ยน
ผมว่า
คอเต่าเป็นสี
ใช่ครับเหมือนชุดนอนครับ
ดำอะ
กางเกงด้วยก็ดีครับ
ผมว่า
เปลี่ยนคอเต่าเป็นสีดำใช่ไหม
มันจะเป็น two-tone
ใช่ครับ
น้ำเงิน
ชุดของปีสี่อ่ะ
แปลว่าปีสี่อยากให้ใส่ช็อปอะครับ
โอ้ยมังกรตีหัว
เนี่ย
มีช็อปอะครับปีสี่
อันนี้ที่มีคาถาไฟนี่คือเป็นประธานใช่ไหมครับ
พี่ครับ
คาราไฟเป็นแฟชั่นครับ
ถ้าเปลี่ยนให้พวกคอเต่ามันสามารถเปลี่ยนเองได้อย่างเงี้ยได้ไหมอะคะ
ถามว่าทำได้ไหมทำได้ครับ แต่ว่าอันนี้ก็จะลำบากพวกเราตรงที่ว่า ในการที่ว่าพวกเราจะไปใส่ชุดโรงเรียนแต่ละครั้ง เราต้องไปเปลี่ยนเสื้อด้านในมาก่อน เพื่อที่ว่าเวลากดสวมแท็กอย่างเงี้ย คือมันจะได้เป็นชุดนั้นไปเลย
อยู่ไหน
แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ไปเปลี่ยนชุดด้านในมาก่อนแล้วเรากดใส่แท็กเนี้ยครับ ข้างในมันจะโบนะ
เรียกอะไรนะ
ประมาณนั้น ใช่ เดี๋ยวพูดเรื่องแรกครับ ก็คือ
ไม่ได้ยินเสียงเลย
ต่อไปนี้กิจกรรมทุกอย่าง อะไรที่ว่าเกี่ยวกับการใส่ชุดโรงเรียนเล่นหรือว่าอะไรเงี้ยครับ จะมีคะแนนเก็บของแต่ละโรงเรียนทุกครั้งนะ แล้วก็คะแนนแต่ละโรงเรียนผมจะมี scoreboard ขึ้นให้ดู อยู่หน้าทางนู้น แต่ว่าเราผมอัปเดตมาก่อน แล้วก็ ในคะแนนนะครับ คือ
ขอบคุณ
ถ้าในเดือนนั้นๆ หรือว่าอาทิตย์ไหนที่ผมอยากจะแจกของรางวัลหรือว่าอะไรเงี้ย คือถ้าโรงเรียนไหนคะแนนเยอะสุดนะครับ ทุกคนจะได้รางวัลทั้งโรงเรียน ไม่เกี่ยวกับว่าได้แค่คนใดคนหนึ่งแล้วเอาไปแบ่งกันอะไรอย่างเงี้ยครับ ทุกคนได้เท่าเทียมกันหมดทุกคน ก็ spoil คร่าวๆคือ หลังจากนี้ครับจะมีเกี่ยวกับกีฬาสีกิจกรรม หรือว่าอะไรอื่นๆที่เป็นส่วนรวมเกี่ยวของโรงเรียน ให้เยอะขึ้น ถามว่าทำไมผมถึงเอาระบบโรงเรียนเข้ามาหนึ่งเลยครับ ประชาชนส่วนมาก story ไม่ค่อยมีไม่ค่อยกล้าเล่นกัน แล้วก็ประชาชนบางคนเขาเข้ามาเงี้ยครับเขาไม่มีแก๊งไม่มีเพื่อน ไม่มีครอบครัว เขาจะได้มี commu หรือว่ามีเพื่อนพี่น้องในโรงเรียนนี้ที่ว่าเขาเข้ามารวมกันหรืออะไรได้ ประมาณนี้ แล้วก็ กีฬาสีที่ผมจะบอกครับ คือจะมีเกี่ยวกับทัวร์การแข่งขัน บ่อยมาก ทั้งอาวุธและหมัด ซึ่งอาวุธนะครับทัวร์อีสปอร์ตอะไรพวกนี้คือผมได้ทำโปรเจกต์ร่วมโปรเจกต์หนึ่ง ร่วมกับประเทศใหญ่ๆทั้งหมด8ประเทศ ซึ่งอันนี้ผม spoil คร่าวๆนะจริงๆยังไม่ได้ประกาศบอกใคร คือจะเป็น ทัวร์อีสปอร์ตที่ทำการจัดการแข่งขันบ่อยมากสำหรับ อาวุธและหมัดเปล่า อันนี้อยากให้เราฝึกซ้อมกันหรือว่าอะไร ที่แบบว่าเราชวนกันไปซ้อมหรือว่านู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับที่เป็น commu แบบว่าใช้ commu แบบว่าความเป็นพี่น้องในโรงเรียนนะครับอันนี้เอามาใช้กันให้เป็นประโยชน์ที่สุด ซึ่งถามว่าเราเป็นเพื่อนพี่น้องกันในโรงเรียนก็จริงนะครับแต่ว่าถ้าออกไปเล่น story ข้างนอกหรือว่า story แก๊งหรืออะไรอย่างเงี้ย
ได้
อันนี้คือมันก็ต้องเป็นไปตามเนื้อเรื่องนะไม่ใช่ว่าเราอยู่ในโรงเรียนเดียวกัน ไปข้างนอกเราก็ไม่เล่นกันไม่อะไรกันไม่กล้าเปิด story กันนู่นนี่นั่นมันไม่ใช่นะ โรงเรียนก็คือกิจกรรมโรงเรียนครับ
และกิจกรรมโรงเรียนมีพวกแบบชิงธงอะไรไหมครับ
ไอเรื่องชิงธงอันนี้ปล่อยให้เป็นกิจกรรมประเทศครับแต่ว่าอนาคตอาจจะมีลูกเล่นอะไรที่เกี่ยวกับโรงเรียนเกี่ยวกับการแย่งชิงหรือว่าอะไรต่างๆที่ มันต้องใช้ คนในโรงเรียนเพื่อเล่นกิจกรรมนี้ครับ
ใช่ใช่
ก็คือทุกอย่างจะต้องเป็นคอมมูที่ว่าง่ายๆว่าเป็นการใช้ไอ้นี่มากกว่า ที่ คุณจะไปเล่นคนเดียวหรือว่าไปเล่นกับแก๊งภายนอกครับอยากให้โรงเรียนมันมีบทบาทอารมณ์ประมาณว่า พวกคุณจะได้ไม่เหงาอีกต่อไปอยู่ข้างนอกพวกคุณก็มีเพื่อนอยู่ในโรงเรียนคุณก็มีเพื่อน
อ๋อครับ
แล้วก็ภายในโรงเรียนเนี้ยครับการเลือกประธานหรือว่าผู้นำนายกจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเด็ดขาด อันนี้อยากให้เราปรึกษาและพูดคุยกันว่า อยากให้ใครเป็นหรือว่า อยากเลือกใครที่แบบเอามาเป็นผู้นำไว้อะไรเงี้ยครับเวลาเล่นกิจกรรมคอยเป็นผู้นำหรือ เวลามีปัญหาอะไรของโรงเรียนนั้นๆหรืออยากเสนออะไรประธาน ต้องเป็นคนมาเสนอนายกแล้วก็เป็นคนมานี่ให้หมด
ยัง
เวลามีปัญหาอะไรครับทุกคนต้องเอาไปเสนอประธานหรือว่าอะไรเงี้ยเพื่อที่ว่าประธานจะได้มา บอกต่อนายกอีกทีนึงหรือว่าถ้า มันเป็นปัญหาใหญ่จริงๆแล้วประธานไม่ค่อยเข้าอะไรเงี้ยครับสามารถทัก Discord VK มาได้ตลอดเลย ประมาณนี้
โคตรเจ๋ง
ครับผม
แล้วก็การเล่นกิจกรรมอะครับคือ ผมอยากให้ใช้วอลทุกคนนะครับ ซึ่งวอลเนี่ยเราไปคุยกันเลยว่าจะใช้วอลเลขอะไร ในการเล่นกิจกรรมแต่ละรอบเข้าวอลมั่วหรืออะไรเงี้ย
แล้วมีพวกดักแชทโรงเรียนไหมครับหรือว่าไม่
อันนี้มีครับอันนี้เราไปไอ้นี่กันเลยใช่
โอเคครับ
ดักแชทโรงเรียนชื่อโรงเรียนเลยค่ะเข้ามาได้เลย
ตามชื่อโรงเรียนเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่
ก็มีคนอยากเสนออะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับโรงเรียนไหมครับ
นายกครับอยากถามเพิ่มครับคือถ้าอยู่ข้างนอกนี่ใส่ชุดนักเรียนได้ไหมครับ
ถ้าอยู่ข้างนอก
เองอยู่โรงเรียน
หมายถึงว่าวันธรรมดาใช่ไหม
ใช่ครับใช่
ใส่ได้ครับ
เอออยู่
เพราะว่าวันธรรมดาไม่สามารถตีกันได้อยู่แล้ว
เรียนเรา
จะตีกันได้เฉพาะเสาร์อาทิตย์เท่านั้น
ที่เดียวพี่
โอเคครับ
ถ้าเป็นวันธรรมดาคือจะเป็นอยากให้เน้นไปทาง story แก๊งมากกว่าเสาร์อาทิตย์เท่านั้นที่แบบว่าผ่อนคลายมัน relax แบบว่าเล่นโรงเรียนกันตีกันขำๆอะไรประมาณนี้
ครับผม
พี่ออยู่โรงเรียนอากิระ
ส่วนเรื่องกฎอะไรต่างๆ เกี่ยวกับโรงเรียนนะครับ เดี๋ยวอันนี้จะทยอยอัปเดตมาให้
เอง
เพราะว่าตอนนี้กำลังร่างกฎให้มันโอเคที่สุดและสนุกที่สุดอยู่
พี่สีน้ำเองนี่เนี่ยไปไหน
ครับผม
หาตัวไม่เจอ
ส่วนเนี่ยตอนเนี้ยไหนๆมันก็รวมแล้วผมอยากให้
เข้า
พูดคุยหารือถามชื่อหรือว่าอะไรกันอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ทำความรู้จักกัน แล้วก็ลองพูดคุยกันเลยว่าใครเหมาะสมที่จะเป็นประธานหรือว่าใครอะไรยังไงลองโหวตเลือกกันก็ได้ครับ เพื่อที่ว่าเวลาเล่นกิจกรรมเราจะได้มีคนนำหรือว่าคนคอยปรึกษาอะไรในหลาย ๆ เรื่องสำหรับโรงเรียนนะครับขอบคุณทุกคนที่ให้ความร่วมมือครับเดี๋ยวผมไปโรงเรียนอื่นต่อ
กูอยากรู้ว่ามัน
ครับ
มัน
ครับ
ครับ
ครับประธานโดนัทวันนี้เราทำอะไรดีครับ
ขอบคุณครับ
ใช่นะครับประธาน
ใช่ไหมครับประธานโดนัท
ประธานโดนัท